ถ้าเราต้องถ้าของผมจะให้ทำสอง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับโมเดล2แผงนะครับกับปั๊มหอยโข่งของ CTL 3 นิ้วนะครับ ขนาด 1,200 วัตต์นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับลูกค้าแกสั่งเป็นหอยโข่งนะครับแกจะสูบน้ำใส่ ป่าอ้อยนะครับเนาะใส่ป่าอ้อยตรงนี้นะครับ พอดีฝนไม่ตกเลยครับป่าอ้อยเริ่มตายแกมันตายเนาะแกจะสูบน้ำใส่ เรามาดูนะครับรถเข็นก็เป็นแบบพับได้เหมือนเดิมนะครับพับได้แล้วก็ ตัวนี้นะครับเราจะมีเบรกเกอร์2ตัวนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ลอยไว้นะครับตัวนี้เบรกเกอร์ลอยไว้นะครับตัวนี้เบรกเกอร์63แอมป์ลอยไว้ให้เพื่อลูกค้าได้ต่อใช้ ไดโว่4นิ้วหรือว่าใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ โครงเหล็กก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์แบบดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบรกเกอร์ที่เราต่อใช้นะครับนะเป็น63แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบพับได้นะครับ ตัวนี้แบบพับได้นะครับ สามารถพับได้เคลื่อนย้ายได้สบายนะครับโครงเหล็กเป็นเหล็กกัมมันไนท์นะครับ สายไฟแล้วก็แถมให้อยู่ที่20 เมตรเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำออกกันเนาะ ตัวนี้ครึ้มนะครับตัวนี้เวลาลองน้ำประมาณ บ่ายสองครึ่ง ครึ้มครับเห็นดวงอาทิตย์อยู่เนาะ เราไปดูน้ำออกกัน ตัวนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับขนาดครึ้มนะครับ ตอนนี้เราก็ลองมาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ลองให้ลูกค้าดูครับ ตัวนี้ครับน้ำออกเต็มท่อนะครับสายดูดตัวนี้เราแถมให้ที่6 เมตรนะครับแต่ว่า ลูกค้าแกขอเป็น12 เมตรนะครับพิเศษเลยครับตัวนี้คือลูกค้าแกขอ12 เมตรเนาะ ลูกค้าแกซื้อเพิ่ม12 เมตรเนาะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ สายดูด3 นิ้วออก3 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ น้ำออกดีนะครับตัวนี้ โอ้ มันหลบมัน นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับสอบถามได้นะครับผม โมเดลนี้นะครับเราขายที่10,000โอ้หนึ่งไม่ใช่โมเดลนี้นะครับเราขายที่ 21,900 บาทนะครับชุดนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับชุดนี้นะครับ 21,900 บาทนะครับ แต่ว่าตรงนั้นเราจะใส่เป็นแบบเหล็กให้นะครับรอบหน้าคือรอบนี้คือลูกค้าเขาเผื่อเขาได้ต่อสายน้ำหยดตัวนี้นะครับเนาะเราจะใส่แบบนี้มาให้เนาะ นะครับตัวนี้ครึ้มนะครับ โมเดลนี้นะครับพร้อมใช้เลยครับ 21,900 บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาหรือว่า add ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ขอให้คำปรึกษานะครับ ครับผมครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ